สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบในเดือนกุมภาพันธ์จะมีเงินเพิ่มพิเศษให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ แต่เป็นเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมอีก หกร้อย บาท ซึ่งจะโอนเข้าให้ในวันที่หกกุมภาพันธ์ ก็เลยจะทำให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป กลุ่มนี้จะได้รับสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ จะเป็นเงินอะไรบ้างนั้นและกลุ่มไหนใครที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีคำตอบมาให้ค่ะ ฟังด่วนเลยนะคะ เช็คให้แล้วสำหรับเงินผู้สูงอายุในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะรับกันสูงสุดเลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือจะมีเงินเพิ่มพิเศษให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งหนึ่งในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ซึ่งเงินตรงนี้นะคะจะเป็นการโอนเงินรอบเก็บตกสำหรับเงินพิเศษเพิ่มเติมตรงนี้จะได้เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปและมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยยังไม่ได้รับเงิน หกร้อย บาทตรงนี้เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือเมื่อปีที่แล้วหรือปี สองห้าหกหก ก็มีการแจกเงินเพิ่มพิเศษให้ หก เดือน เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะคะ แต่ทีนี้ก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้อาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้ไปเปิดบัญชี หรืออาจจะไปผูกบัญชีแต่ไม่สำเร็จนะคะ รวมถึงบางคนไปเปิดบัญชีแล้ว ผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้ว แต่เกิดมีปัญหาอื่นใดก็ตาม ทำให้เงินไม่สามารถโอนเข้าได้นะคะ ในรอบนี้ทางกระทรวงการคลังก็เลยจะมีการโอนเงินรอบเก็บตกเป็นงวดสุดท้าย ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นรอบสุดท้าย หกร้อย บาท ซึ่งจะโอนเข้าให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นั่นก็คือในวันที่หกกุมภาพันธ์อีก หกร้อย บาทนั่นเองนะคะ แต่ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะ ใครที่เคยได้รับไปแล้วในปีที่แล้วนะคะ อันนี้จะไม่ได้รับ หกร้อย ตรงนี้แล้วนะ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ จะต้องรีบไปดำเนินการเปิดบัญชี แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่าเงินจะโอนเข้าให้ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าไม่สามารถเดินทางไปได้ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นผู้พิการ ตรงนี้สามารถมอบอำนาจนะคะ ให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ โดยสามารถไปทำเรื่องได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ แต่จะต้องรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดำเนินการนะคะ ก็ขอให้รีบทำทุกอย่างให้แล้วเสร็จภายในวันนี้แล้วก็รอรับเงินได้เลยในวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี้ค่ะ ซึ่งเนื่องจากว่ามีเงินโอนเพิ่มพิเศษเข้ามาให้อีกหกร้อยบาท ก็เลยทำให้กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และถ้าหากว่าเป็นผู้พิการที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ตรงนี้ก็จะได้รับทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง สองพันหนึ่งร้อย บาท นั่นก็คือสำหรับคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถึง หกสิบเก้า ปี กลุ่มนี้ก็จะได้รับสิทธิ์สำหรับรูดซื้อสินค้าวันนี้ สามร้อย บาทเหมือนปกติทั่วไป แต่จะได้รับเพิ่มอีกในวันที่ หก กุมภาพันธ์ หกร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะยังได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะโอนเข้าให้ในวันศุกร์ที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ อีก หกร้อย บาท ก็เลยทำให้กลุ่มที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีกลุ่มนี้นะคะ จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท และถ้าหากว่าเป็นผู้พิการด้วย ได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาท ก็คือเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ กลุ่มนี้ก็จะได้สิทธิ์รูดซื้อสินค้าวันนี้ สามร้อย บาท ได้รับ หกร้อย บาทในวันที่ หก กุมภาพันธ์ แล้วก็รับอีก เจ็ดร้อย บาทในวันที่แปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็เลยทำให้กลุ่มนี้ได้รับทั้งสิ้นในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันหกร้อย บาท ถ้าหากว่าเป็นผู้พิการด้วยก็จะได้รับอีก สองร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบ รวมแล้วเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าหากว่าอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะคะ กลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในวันนี้ สามร้อย บาทสำหรับรูดซื้อสินค้า วันที่ หก เงินเข้าให้อีก หกร้อย บาท แล้วก็วันที่ แปด เข้าอีก แปดร้อย บาทนะคะ ก็จะทำให้กลุ่มนี้ได้ทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าเป็นผู้พิการได้รับเพิ่มอีก สองร้อย ในวันที่ ยี่สิบ กลุ่มนี้จะได้รับทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ และถ้าอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มนี้ก็จะได้รับวันนี้สำหรับรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท ได้รับ หกร้อย บาทในวันที่ หก กุมภาพันธ์ และวันที่ แปด กุมภาพันธ์รับเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ก็จะทำให้กลุ่มนี้รับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าหากว่าเป็นผู้พิการได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาท ก็จะรวมแล้วเป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ยังไงก็ตามต้องย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะได้เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุเมื่อช่วงปลายปี สองห้าหกหก นะคะ ที่เขาจ่ายให้ หก เดือนเดือนละ หนึ่งร้อย บาท รวมแล้วเป็น หกร้อย บาท ใครได้แล้วจะไม่ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลุ่มนี้จะต้องรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะรอรับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิทธิ์เพิ่มพิเศษสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านจะได้รับทราบกันนะคะ ซึ่งสำหรับเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ ในปี สองห้าหกเจ็ด ก็จะมีให้อีกนะ โดยทางรัฐเขาได้อนุมัติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปี หกเจ็ด นี้จะได้รับกันยาวๆ เก้า เดือนเลย เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกันยายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ แต่เงินตรงนี้นะคะ เขาจะไม่ได้จ่ายทีเดียว เก้าร้อย เหมือนกับจ่ายทีเดียว หกร้อย นะ เขาจะแบ่งจ่ายเป็นสามงวด งวดละ สามร้อย บาท งวดแรกก็จะเป็นเดือนมีนาคม งวดที่สอง เดือนมิถุนายน และงวดที่สามก็จะเป็นในเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ โดยเงินตรงนี้เนี่ยเขาจะโอนเข้าผ่านบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าใครก็ตามที่อาจจะเคยได้รับเงิน หกร้อย มาแล้ว อันนี้เนี่ยสบายใจได้เพราะเงินจะเข้าบัญชีเดิม แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์เงิน หกร้อย ตรงนั้น หรืออาจจะเป็นกลุ่มที่เพิ่งจะมีอายุครบ หกสิบ ปี ในปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็คือเกิดในช่วงพศสองห้าศูนย์เจ็ด เนาะ ตรงนี้หากว่าใครยังไม่ได้ดำเนินการเปิดบัญชี ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนตรงนี้สามารถรีบดำเนินการไว้ก่อนได้เลยนะคะ เพราะเงินจะโอนเข้าบัญชีที่เราดำเนินการไว้ ใครที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการก็สามารถไปติดต่อขอรับใบมอบอำนาจแล้วก็ทำให้เรียบร้อยได้เลยที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ เพื่อที่จะรอรับเงินเพิ่มเติมพิเศษในปี สองห้าหกเจ็ด นี้อีก เก้าร้อย บาทนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ